สวัสดีครับนี่คืองานประเพณีเอ่องานประจำปีของอำเภอบ้านกรวดนะครับ นะครับ คืองานเคลือบเขาโบราณนะครับพันปีนะครับ นี่คือกระบวนนะครับ กระบวนเรียน
กำนันท่านผู้ช่วย ท่านนะครับชรบ แพทย์นะครับประจำอำเภอบ้านกรวดของเรานะครับ เป็น ขบวนหลวงซึ่งแสดงความภาคภูมิใจนะครับ อนุรักษ์ประเพณี อันดีงามของเราชาวอำเภอบ้านกรวดนะครับอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ประกอบไปด้วยหลายๆท่านด้วยกันวันนี้นะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากัน อันกว้างไกลของเราคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอบ้านกรวดสวยงามนะครับโอ้ครับใช่พี่พรไหมเอ่ย ใช่จ้านะครับชื่นชมนะครับเป็นชุด โอ้โหครับดูพี่เตือนใจครับผู้ใหญ่สุวรรณาอีกหลายท่านด้วยกันนะครับดูนี้ไม่มั่นใจเลยนะสายตาของพี่น้องและคณะกรรมการ เป็นขบวนของเทศบาลตำบลจันทบเพชรนะครับ นำโดยท่านนายกสันติอุทุมพรนะครับ ท่านรองทนายกตังท่านรองวิชัยแข็งแรงครับ เลขาพิเศษโหนฉลาดนะครับท่านที่ปรึกษาสำริดบัตรประกรณ์นะครับท่านประธานม่อนเทียมพนงนะครับโดยเฉพาะผู้เชิญป้ายถือป้ายเทศบาลคู่นี้ มีแซวด้วยมีแซวด้วยคู่นี้ยิ้มหวานจังเลยสงสัยสงสัยซะแล้วนะครับว่ามายังไงไปยังไงนะครับ คู่นี้นะก็คือ นะครับ คู่หวานแหววประจำปีนี้นะครับเอกทัศน์ยอดเพชรกับรางภาวินีจันสะบัวนะครับฝนกับ ยิ้มนะครับฝนยิ้มนะครับยิ้มไว้ฝนยิ้มไว้ เทศบาลตำบลจันทบเพชรนะครับเป็นเทศบาลที่อยู่นะครับเกียรติประวัตินะครับ ประกาศเป็นเทศบาลเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับคำขวัญประจำเทศบาล นะครับ ท่านนายกขอมือหน่อยท่านนายกสันติทีมงานคุณภาพของเทศบาลตำบลจันทบเพชรนะครับอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์นะครับด้วยนะครับ ลักษณะเครื่องเครื่องก็มีครับบรรยากาศนะครับเป็น อธิบาย ที่เป็นครับไหเขาช้างและคนทองยาวข้อนับปากบานนะครับเพื่อใช้ปกครองนิยมตกแต่งลวดลายขูดขีดที่คอหรือว่าลายครับเพื่อศิลปะที่ตลอดทั้งใบนะอายุสมัยประมาณนะครับศตวรรษที่สิบหกถึงสิบแปดนะครับนำมาให้ท่านได้ชมชื่นชมนะครับในปีนี้ คุณรักษาประจำปีนะครับนางสาวพรทิสาเจริญธรรม อายุนานสิบหกปีละอ่อนนั่นเองนะครับรวมพร้อมกันพี่จ๋าพี่สาวน้องสาวน้องขยับ
วัดพระโต อ่างเก็บน้ำห้วยตะโกงงามสง่า ปราสาทบายแบกแหล่งวัฒนธรรมงามตา ตลาดการค้าช่องสายตะกู
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานขึ้นเคลือบพันปีประเพณีบ้านกรวด เสียงที่ท่านได้ยินนี้นะคะ เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลจันทเพชรนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะดิฉันนางกรชนกราชประโคนตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด
ดิฉันนางสาวปิยวรรณสุขเปงค่ะ นักพัฒนาชุมชนนะคะ เราสองคนวันนี้รับหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ประจำเครื่องเคลือบของเทศบาลตำบลจันทเพชรค่ะ ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปนี้ ขอเชิญทุกท่านนะคะ จะได้รับชมนะคะ ขบวนฟ้อนรำที่สวยงามและสนุกสนานตามแบบประเพณีนะคะ วันนี้มาในทีมงานประเพณีวันสุขสันต์วันสงกรานต์สืบสานตำนานผ้าไทยนะคะ
นางรำนะคะนำทีมโดยท่านนายกสันติอุทุมพร นายกเทศมนตรีตำบลจันทเพชร และสาวงามนางรำจากกลุ่มพัฒนาสตรีและอาสาสมัครประจำหมู่บ้านนะคะจำนวน ห้าสิบสอง คน ฝึกสอนโดยคุณบัวเลาท่วมไทยสงฆ์และนางตุ๋ยธนาวร ผู้ควบคุมทีมโดยนะคะ นางคณิษฐาอุทุมพร ประธานสตรี และประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านประจำตำบลจันทเพชรค่ะ
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนฟ้อนรำจากทีมงานเทศบาลตำบลจันทเพชรค่ะ วันนี้เรามาในชุดการแสดง สัญญาฮักสงกรานต์จันทเพชรขอเชิญ
เชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
รับ แล้ว ค่ะ
เดินไหนเดินไหนยิ้มสู้ยิ้มสู้จ้า นำโดยนายรำนะครับสันติอุทุมพรครับนายกเทศมนตรีจันทร์ เมื่อกี้ประกาศว่านางรำครับเป็นนายรำนะ
สมมติว่า คันจะเป็นเมียอาย ขอเศร้าสองเรื่องสองได้อยู่บ่ แม่เนื้ออุ่น
ถึงใจเราไม่ใช่ครับ
และขอหอมแก้มละมุนก่อนสิออกจากบ้านไป